สวัสดีครับพบกับผมอีกครั้งนะครับ Oleng Oliang นะครับผมวันนี้ผมจะพามาดูร้านขายของเกี่ยวกับเทศกาลฮาโลวีนนะครับผมเรามาดูกันว่าข้างในร้านน่ะมันจะมีอะไรบ้างซึ่งแน่นอนว่าเทศกาลนี้ฝรั่งเขาให้ความสำคัญมากๆเลยนะครับผม ยังไงไปตามดูเลยครับผมไป
Looks like you need a little training. A new gear and
โอ้ my god เหมือนจริงมากดูดิน่ากลัว
Perfect in no time. The evening, all over this
โอ้ยตายตายตายดูแม่ง ของจริงว่ากอลังการงานสร้าง โอ้ my god
You ever had an itch that you
ตกใจ ดูดิ ตกใจน่ากลัว ตกใจจริงนะเนี่ยตกใจจริง แม่งแต่ละอย่างน่ากลัวสุดๆนี่มาดู มาดูตัว คลาวดีกว่า ตัวตลก
Wanna play a hand? Stakes are high, and you may lose your
อุ้ย เชื่อ เวรกรรม น่ากลัวมากเลยแต่ละคนแต่ละตัวนี่แบบว่า
Let me ease your pain and put good use to that soul you do so little with. There is no sense Letting it go to waste.
ดูมาขำอย่างเดียวเลยแต่ละอย่างน่ากลัวสุดๆ โอ้ my god โอ้ย เห็นไหมครับว่าฝรั่งเขา เอาจริงเอาจังกับงานนี้แค่ไหนงานฮาโลวีนเนี่ย ผีทุกตัวน่ากลัวมาก ดูสิครับว่า ของพวกเนี้ยฝรั่งเขาเอาไปตกแต่งบ้านกันคิดดูสิว่าฝรั่งเขาไม่กลัวกันเลยเหรอวะ มันดูน่ากลัวมากเลยนะแต่ละอย่างนะ ผมเห็นแค่นี้ผมยังกลัวเลยผมช็อกเลยนะฝรั่งไม่กลัวได้ไงผมลองดูนะ มันดูดวิญญาณ มันดูดวิญญาณไปแล้ว เรามาอยู่ใน ไก่ ที่อยู่ในทุกเทศกาลนะครับ ไม่ว่าจะฮาโลวีน ปีใหม่ เชงเม้งหรืออะไรนะต้องมีตัวนี้ ดูดูเสียงมัน <laughs> โอ้ย ไอไก่บ้า ผมควรจะซื้ออันนี้ไหม อันเนี้ย ดูดิ น่ารักไหม ฮะ เป็นมนุษย์ชักโครก <laughs> มนุษย์ชักโครกเวรกรรม
No เป็น party pooper
Party pooper <laughs> มีไก่มีคุกกี้ มีขี่วัว มีซูโม่อะไรเนี่ย baby อันนี้เป็นชุดคู่นะครับผม ชุดคู่สำหรับคู่รักหรือเป็นเพื่อนกันแฟนกันก็ใส่กันได้นะครับผม ใส่ให้ดูเลยดีกว่า ไม่พอ Sail the boat. Hi. Alright, Captain. นะครับ น่าสนใจมาก น่ากลัว ดูดิ มีแต่ มีแต่ลูกผี ดู ดู แต่ละตัว น่ารักไหมล่ะ น้องๆ น้องๆ ดู scarecrow โอ้ตายแล้ว โอ้ขนลุก ดูนี่ดิ ตายแล้ว ช่างคิดนะ นี่ mermaid จ้ะ ใครดู mermaid แล้วอยากรู้ว่า mermaid กระดูกเป็นยังไงนะ เป็นอย่างนี้ ราคาเบาๆ สิบเจ็ดเหรียญเท่านั้นก็เกือบเกือบห้าร้อยหกร้อยบาท ฮัลโหล สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม Oleng Oliang ด้วยนะคะ แฮ่ <laughs> เฮ้ย ขนลุกดูดิ เหมือนเหมือนมือเน่าอ่ะขนลุก สมอง สมอง ดูสภาพ ตายแล้ว เฮ้ย มีทุกอย่างจริงๆ ขาเอ่ย แขนเอ่ย สมองก็มี ครบ ครบจริงๆ อันนี้นะครับผมเด็กๆนะครับ เขาก็จะซื้อไป trick or treat ในวันฮาโลวีนนะครับผม ไปขอ candy ตามบ้านนะครับผมก็ไปถือตะกร้าอย่างนี้ไป trick or treat น่ารักสุดๆ น่ารักสุดๆ อะไรอันเนี้ยหรือจะเป็นตะกร้าก็ได้นะ trick or treat เอาละครับผม ผมก็คิดว่านี่ก็เป็นทุกส่วนแล้วนะครับผมสำหรับ Halloween Spirit หรือช็อปที่ขายของสำหรับเทศกาลฮาโลวีนเพียงอย่างเดียวนะครับผม สวัสดีครับ เรามาอยู่กันที่ Monster Mini Golf แล้วนะครับผมเราจะมาตีกอล์ฟกันในธีมฮาโลวีนนะฮะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันว่าข้างในเนี่ยจะน่ากลัวและน่าตีกอล์ฟมากแค่ไหนนะฮะ ลองไปดูกันเลยนะครับ เราได้มาแล้วครับผมไม้กอล์ฟนะครับ แล้วก็ลูกกอล์ฟนะครับ อ่า ประมาณนี้นะครับ ไม้กอล์ฟ เดี๋ยวเราจะไปเล่นกันข้างในนี้นะครับผม จุดอยู่ข้างในนะครับ entrance นะครับ มาเราไปดูกันว่ากอล์ฟในร้านฮาโลวีนจะเป็นยังไงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันครับ จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับทริปนี้นะครับผมพาตีกอล์ฟในเมืองฮาโลวีนนะครับผมแล้วก็เล่นเกมต่างๆในนี้นะครับก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ไม่มากก็น้อยนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ Oleng Oliang นะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย